โอ้เกียร์ไรนี่เพื่อน เพื่อนเลิฟ
สี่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 
ฮะ มึงสับซี่แล้วบ่ โอ้โหมึงเบิกทางไปหน้า สับสีครับโดดดงดงไหนพอ
บ่มีโดด
<laughs> ว่าถึงกันนิ่มอยู่ด้วยแหละ โอ้ยสับซีเลยอะ สามมันสาบหมดแล้วดิ
ตามท่านใจ
โอ้ ว่าอยู่มือนี่แลนสองขั้นหนึ่ง
ทับเที่ยวเนาะ
ทำเถี่ยวเบิ้งปากกาเน็บหูโกบานานเลยเพิ่น ว้า โอ้ ลำโพงมาเซลตัวนี้แหมม อันนี้เขาเอิ้นหยังลำโพง <laughs> โอ้เถ่าแก่มาตีตู้ใหายจักเทีย จัดดอกอยู่บ้านแล้วดิ
อยากใจอยู่เลยมันยกหัวยากมันหนัก
มีลำ มีลำโพงแต่มาเปิดฟังเลยเพิ่น เอามาไว้โกโก้คิงผู้สาว
โอ้ยคนโกหมาถามไปแล้ว
เอ้ย
ผู้ใดถามว่ารถมุ้ยเพลงฟังบ่มี
เอ้ยรถไอ้มีเพลงฟังเลยเอ๊ะเอ๊ะก็สิว่าตามคอนเซ็ปต์แอร์เย็นเพลงเพราะเอ๊ะ
อันที่ว่านั่งหกล้อมันหนาวมันเย็นเขาก็สิมีผ้าห่มปกขาให้อยู่ดอก
เด้อโอ้มีผักโปะขายน้ำ โอ้มันแดดมันส่องเนาะถือน้องเนาะ สิเอาครับผักโฮมโปะขายได้เนาะโอ้ยโอ้ได้หัวไหมตัวนี้ได้หลังคาไหมตัวนี้
นี่เนาะ เปลี่ยนราคาใหม่ตัว
โอ้โกนหนวดน้ำได้เบิ่งเลย เบ้ย ว่าแต่ณเดชน์ คันณเดชน์ยังบ่เกิดนี่มันก็ที่หนึ่งเลยนี่
โอ้ย
<laughs> โอ้เรื่องค่าขับรถ <laughs> รอ
กูอยากนอนเลย
คันยังบ่มีเมียนี่ไปไสนี่ก็ได้เมียอยู่นั่นเนาะคันโสดๆนี่เนาะ
โอ้จังไรเอ
เออ้
ย
ตอนนี้มันมีเมียอยู่มันก็เลยฮักเดียวใจเดียวเนาะ คันโสดๆนี่บ่าวโสดนี่คันเป็นคนขับหกล้อนี่ไปแล่นอยู่ไสได้เมียอยู่นั่นเด้ ก็ถึง
ขี้ข้านแล้วหาคนมาเปลี่ยนแน่
เอ๋ <laughs> คือต้องเอาปากกาเด็บหูบ่เข้าใจป่ะ
มันจะลืม
เดี๋ยวอ่ะ
ระวังไว้นี่เวลาเบรกมันกิ่งหาย
อ๋อต้องเน็บหูไว้ โอ้อยู่นี่เขาหลอกคล้องวะ
ลอกช้า
หลอกเออหลอกสะหลอกสะ
โอ้
สะใหญ่ สะใหญ่หมู่บ้าน
ตายเลย
แต่ไปขุดอยู่นี่ไปถมวัดมึงเบิ่งเกือบจะท่วมวัดเลยนะ
ชมเมฆเลย
<laughs> ดูเดี๋ยวผมให้ดูเกือบท่วมวัดอีหลีนั่นน่ะ เห็นบ่หอดยังวะ นี่ เห็นบ่ เอามาสต็อกดินหรือวัดต้องการดินหลายขนาดนั้น
ก็ดินหลวงเอาไปเทหม้องอื่นบ่ได้ไงเทได้แต่น้ำวัดในโรงเรียนใน
เอา เที่ยงอื่นหามเลยไหมเนาะ
สาธารณะ แม่น
เอาคันดินบ่พอ
โลครับ
คันดินบ่หมดนี่ วัดบ่มีหม่องเทมึงอย่าไปเทใส่โรงเรียนบ่มีหม่องเท
โลครับ ไปไหนครับ ฮะ
โอ้
อ๋อไปซื้อยาสูบครับ บ่ได้หนีกลับบ้านหรอกครับผมบ่กระจกใจผมบ่ใจร้ายใจดำปานนั้นดอก นะครับ จักว่าเว้าอิหยังดอกปลากูนี่อู้ โอ้เขาข่อยเทลงนี่เป็นจักหน่อยเที่ยว
อ๋อย่านถ้ามึงหนีกลับบ้าน
ปลาตุงโทรตามแล้ว
โอ้ คันมึงหนีกลับบ้านนี่ก็ ขั้นเดียวอาดลาดแล้วป้าเหนียวแม่โก้ก็จอดรออยู่หมดมือ
ยิ้มเกี่ยวทานี่แหละเนาะ
เออ เอาไปซะนี่ละอีพอเอ้ย
ต้องมีเกา